สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ แถมยังเข้ามาตรงๆนะครับ ในที่ในสองงวดติดแล้วนะครับ ในงวดก่อนก็เข้าไป ศูนย์สาม ตรงๆเลยนะครับ แถมยังมาล่างเหมือนกันเลยนะครับในงวดล่าสุดนี้ก็เข้าไปในที่ในหนึ่งสอง อ่านะครับ นั่นแหละนะครับเนาะก็ยังไงก็ขอให้เข้าขอให้เดินดีต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยงวดที่แล้วก็ดูเนาะเอ๊ะมันน่าจะคู่กันกับเลขคู่นะก็มาจริงด้วยนะครับหนึ่งสองเนาะนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ถ้าท่านไหนไม่ชอบในสูตรนี้ ก็รอดูในชุดสรุปนะครับเนาะก็แต่ก็ก็อยากจะให้ตามในทุกๆคลิปนั่นแหละนะครับเราจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ก็หลายๆท่านโชคดีกับเม็ดเดียวไปนะครับ เลข ซี เอ็ม ซี นั่นแหละนะครับเนาะ ซี เอ็ม ซี ของคนอื่นนะครับแต่หล่นมาใส่เท้าของผมนะครับ ก็เลยได้โชคกันไปนะครับหวยลาวในงวดนั้นยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับเนาะผมเชื่อว่าคงไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกนะครับบนโลกใบนี้นะครับ ก็ได้โชคกันแล้วก็อย่าลืมนะครับหมั่นทำบุญเสริมดวงเสริมบุญนะครับเนาะทำบุญทำทานเนาะซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับ บางท่านก็ไม่ซื้อบางท่านก็ไม่ชอบนะครับ เอาตามดวงเลยนะครับเนาะผมก็ไม่รู้นะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับนั่นแหละนะครับแล้วก็ในงวดล่าสุดก็มีในเลขทูปให้ดูด้วยนะครับ เลขทูปจะไปลงในที่เพจแล้วกันนะครับเนาะเลขทูปนี่ ในงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะครับเนาะก็มาในที่ในสามตัวเลยเนาะนะครับเสียดายเนาะมัน ห้านี่มันมันมันเลื่อนมาออกข้างหน้าเออเนี่ย ถ้าไปข้างหลังนี่ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะสามตัวเนาะนะครับอาจจะฟุกเข้าสามตัวก็ได้นะครับ แต่ก็เข้าไปที่ในหนึ่งสองนะครับเนาะใครจับไปแบบนี้นี่ก็เข้าไปตรงๆเลยนะครับใครอยากได้เลขทูปนี่เดี๋ยวดูในที่เพจ ติดตามรายละเอียดนะครับ ในที่เพจชัยดวงเฮงแล้วกันนะครับเราเข้าไปถูกใจติดตามเพจกันได้นะครับมีอะไรเคลื่อนไหวก็นะครับติดตามได้ในที่เพจนั่นแหละนะครับอ่ะนะก็สำหรับ ในสูตรนี้นะครับ ก็เลขนามสัตว์เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะใช้ในเลขนามสัตว์ที่เขาออกนะในงวดที่แล้วนี่ออกก็จะเป็นในที่ในสาม เก้าหนึ่งสองห้าเก้าเนาะ อืมนะครับสูตรนี้ก็ตามมาก็หลายงวดแล้วนะนะครับอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่หลังๆนี่ผมผมว่าเนี่ยตัวตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นเข้าดีนะครับสูตรนี้นี่ อ่าในงวดล่าสุดนะครับสำหรับในเลขนามสัตว์ ครั้งที่หนึ่งสองสาม อ่ะก็จะมีนะครับครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นในที่ในศูนย์ห้า แล้ว ก็ศูนย์หนึ่งนะครับ สามสามเนาะ แล้วก็จะเป็นในที่ในสองห้าเนาะ อ่ะนี่แหละนะครับสี่ครั้งนี้ ซึ่งตัวเด่นนะครับตัวเด่นในชุดแรกตัวนี้เอามาจากไหนศูนย์กับหนึ่ง ก็นำในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองบวกกันงวดที่แล้วหนึ่งบวกกับศูนย์ก็จะเป็นหนึ่ง เราจะลดแต้มก็จะเป็นศูนย์งวดล่าสุดครั้งที่หนึ่งเป็นศูนย์ห้าครั้งที่สองเป็นศูนย์หนึ่ง ห้าบวกกับหนึ่งก็จะเป็นหก ลดแต้มมาก็จะเป็นห้านะครับก็ได้ในชุดแรกแล้วส่วนในชุดที่สอง ชุดที่สองนี่ในงวดที่แล้วหลุดไปนะครับเนาะอ่ะชุดที่สองนี่เราจะนำในครั้งที่สองบวกกับครั้งที่สี่ งวดที่แล้วสองบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์บวกกับสี่ก็ได้สี่ลดแต้มมาก็จะเป็นสามซึ่งในงวดล่าสุดก็ต้องนำเป็นครั้งที่สองก็คือศูนย์หนึ่ง ครั้งที่สี่ก็จะเป็นในที่ในสองห้านะครับหนึ่งบวกกับห้าก็จะเป็นหก เออเหมือนกันเลยนะเนี่ยนะครับเนาะ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวลองย้อนไปดูก่อนนะครับว่าในงวดไหนที่ ให้มาเหมือนกันแบบเนี้ย นี่นะครับมีในงวดนี้เนาะ แล้วก็มีอีกไหม เก้าแปด หนึ่ง สอง สาม แปดสามสองเจ็ด สอง ศูนย์สามสองหนึ่งสามหนึ่ง เก้าสองเก้าสองสอง นี่สองหนึ่งเหมือนกัน สอง ห้า ห้า สี่สี่ สี่สามสี่สาม อ่ะ ในงวดที่มันให้มันซ้ำกันแบบนี้ก็มีอยู่นะครับ อันนี้สี่สามก็สี่สามก็มาสี่เนาะสองหนึ่งก็สองหนึ่งก็มาสองเนาะเออสังเกตว่ามันมันจะมาเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้นี่อันนี้สี่สี่ อันนี้ก็เป็นสองสองหกหก อืมแล้วก็ในงวดนี้ เป็นสองหนึ่งสองหนึ่งนะแต่มันเบิ้ลแต่มันไปเบิ้ลตรงนี้นะ อืมเลขเบิ้ลเลขหามหรือเปล่าในงวดนี้นะครับ อ่ะก็แสดงว่านั่นแหละนะครับหกกับห้า ก็ขอให้มาเด่นตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะ ได้แล้วนะครับเนาะในเด่น ห้าแล้วก็ในเด่นหกนะครับ นี่แหละผมว่ายังไงก็น่าจะมาสักตัวนะหรืออาจจะมาสองตัวเลยทั้งห้าแล้วก็หกเรามาดูกันนะว่ามันจะพอจับยังไงได้บ้าง นะครับ สี่สามอันนี้ก็ จับ จับเลขคู่เนาะเลขคู่แล้วก็งวดข้างบน สองหนึ่ง ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ เพิ่มหลักพันหลักหลักร้อยหลักสิบ เพิ่มหลักพันหลักร้อยหลักสิบ เพิ่มหลักพันหลักร้อยหลักสิบหนึ่งสอง แต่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 ส่วนมากมันจะมาบนเนาะ นะครับเนี่ยสี่สามนี่ก็มาสี่บน สองหนึ่งก็มาสองบนนะครับ อันนี้สองหนึ่งนี่ก็มา หนึ่งบนนะครับ จับคู่กันกับเลขคู่นะ ถ้าไม่ผิดนะครับเนาะอ่ะคู่กันกับเลขคู่เนาะนะครับเพราะว่าเนี่ย ก็ได้สี่กับสามนี่คู่กันกับเลขคู่ก็จะเป็นสี่สี่นะนะครับหรือจะเป็นสามสี่มันออกสี่สี่ศูนย์สี่สี่บน แล้วก็ในงวดที่นี้เหมือนกันนะครับหนึ่งกับสองเนาะก็เอาหนึ่งคู่กันกับเลขคู่สองคู่กันกับเลขคู่นี่ก็มาสอง สองเนาะนะครับ แล้วก็ในงวดนี้ อ่าสองหนึ่งนี่อ่ะคู่กันกับเลข คู่เนาะนี่เพราะว่านี่เป็นหนึ่งเลขคู่เป็นแปด แต่หลักร้อยเป็นคู่เหมือนกันเลยนะในงวดนี้ อ่ะก็ในงวดล่าสุดนี่ก็ต้องคู่กันกับเลขคู่ก็จะเป็นในที่ในห้าศูนย์ หกศูนย์ห้าสองหกสอง ห้าสี่หกสี่แล้วก็ห้าหก หกหกห้าแปด หกแปด นี่แหละครับก็ขอให้ มาคู่กันกับเลขคู่แล้วกันนะครับในเด่นในสองตัวนี้นะครับผมว่าก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมาในเลขนี้นะครับซึ่งเนาะเท่าที่ดูเนี่ย น่าจะเป็นบนนะครับน่าจะเป็นบนแหละในวันนี้ เนี่ย ถ้าถ้าถ้าหลักร้อยนี่หลักร้อยก็เป็นเลขคู่เนาะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเนี่ยหลักร้อย ก็อันนี้เป็นศูนย์ นะครับแล้วก็งวดนี้เป็นหก แล้วก็ในงวดนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ เนี่ย หลักร้อยเป็นเลขคู่ผมว่ามันน่าจะอยู่ใกล้เคียงกับตัวนี้แหละสองหรือสี่ สองสี่ หลักร้อยจับไปนะครับเผื่อจะโชคดีถูกสามตัวเนาะลองลองลองจับไปดูสอง สองห้าศูนย์สองห้าสองสองห้าสี่สองห้าหกสองห้าแปดสี่นี่เป็นสี่ สี่หกศูนย์สี่หกสองสี่หกสี่สี่หกหกสี่หกแปดเนี่ย เนี่ยสี่หกหกหรือเปล่าหรือเป็นสี่สี่หกสี่เลขเปิ้ลเลขหามหรือเปล่า หรือเป็นสองสองห้าสอง อ่า สี่นี่ สี่หกสี่สี่หกหก หรือจะเป็นในสองหกหก หรือเป็นสองหกสองนี่ เนี่ยมันจะเป็นเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขหามหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับเนาะเนี่ยสองห้าสองสองหกสองสี่ห้าสี่สี่หกสี่สี่หกหกหรือสองหกหกเนี่ยใครชอบก็นำไปจับไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอีกแนวทางหนึ่งให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อนะครับหวยรัฐบาลนะครับของรัฐบาลลาวนะครับหวยลาวพัฒนานะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับ บนนะครับ จากสถิติมาบนนะใครอาจจะนำไปซื้อล่างก็ได้เนาะบางทีมันอาจจะมาล่างก็ได้เออนะครับบางทีสถิติก็อย่าไปเชื่อมากนะครับบางทีมันมาบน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 เยอะนะมันอาจจะมาล่างก็ได้ในงวดนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับสิงหาคมนี้นะครับหลักร้อยสองกับสี่ก็ขอให้มาในเด่นบนแล้วกันนะครับในชุดสองตัวสามตัวก็จับให้เลยเผื่อจะมานะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับชมก็ ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะตัวเด่นตัวนี้สูตรนี้นี่ ก็ขอให้ใช้ได้ต่อเนื่องนะ ทำมาเนี่ยก็ตั้งแต่ในงวดประมาณนี้แหละนะครับเนาะ เนี่ยจะเต็มกระดาษอยู่แล้วนะครับอ่ะนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะนำตัวเลขนี้จับมาบวกกันนะครับมาลดแต้มเพิ่มแต้มเนาะไม่คิดว่าจะมาเป็นตัวเด็ดนะครับสุดท้ายมันก็ก็มีประโยชน์นะสูตรนี้นี่สูตรนี้นี่ใช้ได้เลยนะครับเนาะสูตรนี้บางท่านก็ตามสูตรนี้นี่มาก็หลายงวดแล้วนะครับก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะส่วนมากในสูตรนี้นะครับจะเข้า ในสถิติก่อนๆหน้านี้ เนี่ยอาจจะมีเข้าบ้างเนาะเข้าบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเข้า อาจจะมีหลุดบ้างนะครับอาจจะมีเข้าบ้างนี่แหละสลับกันไปเข้าเข้าหลุดหลุดอยู่นี่แหละ นะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยก็ขอให้โชคดีนะครับหนึ่งงวดแล้วเนาะสองงวดแล้วเนาะก็ขอให้เป็นงวดที่สามงวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมใครที่พลาดหวยไทยนะครับก็ขอให้มาโชคดีกันนะครับกับหวยลาวพัฒนาแล้วกันนะครับเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ